สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ช่องป้าแตนชาแนลนะคะ แล้วก็อย่าลืมฝากมนโอมชาแนลด้วยนะคะทุกคน วันนี้โหเป็นวันที่เมื่อวานนี้เราพักแบบเต็มที่นะทุกคน <laughs> พยายามพยายามตัดคลิปเมื่อวานนี้จากวันที่ไปโอ้โหห้าชั่วโมงหกชั่วโมงเนาะก็หลงหน้าหลงหลังอยู่แต่ยังไม่ได้ลงเลยโอ้ยังยังไม่โอเคอยากจะเก็บตัดเก็บไว้เป็นรวมกันไว้เป็นเป็นที่ระลึกนะทุกคนว่าครั้งหนึ่งเราได้เราได้ไปแจกผ้าห่ม ที่ดอยนะที่ดอยทางไปแบบแล้วก็ไปเห็นแบบเขาซับซ้อนแล้วก็ คือเรามองจากมุมที่มันชันสูงสุดแล้วไปมองไปข้างหน้าเนี่ยเราจะเห็นว่ามันจะมีถนนตรงหลังเขาเลยทุกคนโค้งไปโค้งมาซึ่งเราถ้าเรามองก็จะเป็นแบบเออเราต้องไปทางนี้นะอะไรเงี้ยแต่เราจะเห็นก่อนแล้วโอ้น่าหวาดเสียวมากนะคะทุกคน ก็ ได้ไปเห็น อย่างหนึ่งนะอย่างหนึ่งก็ ก็คือ สังเกตจุดแรกที่เราไปนะทุกคนก็จะสมบุกสมบันหน่อยมันจะไกลหน่อยใกล้กว่าจุดที่สองนะ มันจะลึกกว่าจุดที่สองอีกนะจุดแรกที่เราไป เอ่อมันจะจะ คือสิ่งที่ป้าสังเกตเห็นก็คือเอ่อมีคุณแม่นะเนี่ยเขาเรียกคุณแม่นะคุณแม่ที่ยังอายุยังน้อยนะแต่ก็คือเขาจะกระเตงลูกแล้วนะเอ่อมีเหมือนเหมือนสมัยก่อนเนี่ยสมัยก่อนพ่อแม่เราก็ใช้ผ้าขาวม้าพันมัดเอวเอาลูกใส่ข้างๆนะทุกคนก็ยังเห็นบรรยากาศอย่างนั้นอยู่ตรงตรงที่ดอยที่เราไป ก็คือ คุณแม่จะอายุยังน้อยอยู่แล้วก็ลูกก็ประมาณสักสองสามขวบกำลังเอ่อน่ารักน่าชังนะทุกคนก็เอ่ออากาศคงเย็นแหละเพราะว่าเห็นเด็กๆนี่คือโอ้เป็นหวัดเป็นขี้มูกย้อยกันนะทุกคนก็ถือว่าเขาคงเย็นกลางคืนเช้าๆแหละนะก็จะก็เหมือนบ้านเรานี่แหละนะมันบ้านเรานี่แหละก็คือสายๆมาก็คงจะอากาศพอดีพอดีอบอุ่นนะทุกคนเอ่อว่าเด็กๆเนี่ย สังเกตที่เหมือนที่จุดแรกแหละโรงเรียน เหมือนที่คุณครูเขาบอกนะว่าเดือนหนึ่งเขาลงไปข้างล่างแค่สองครั้งแค่สองครั้งคุณครูนะ ขนาดครูยังแค่สองครั้งทุกคนเอ่อเขาเรียกว่าถ้าถ้าเป็นแบบบ้านเราก็คือครูครูก็จะมีภาษีที่ดีกว่าชาวบ้านหน่อยนึงอะไรประมาณเนี้ยเป็นยังยังได้ลงลงจากดอยเนี่ยประมาณเดือนหนึ่งอะสองครั้งนะแล้วก็คือตอนแรกเราไปเนี่ยเราก็งงนะว่า เอ่อวันเสาร์อาทิตย์ทำไมเด็กๆมาเรียนนะทำไมเด็กๆถึงมาเรียนทีนี้เราก็ได้ความว่า เดือนหนึ่งเนี่ย เขาจะหยุดวันที่หนึ่งถึงวันที่เจ็ด ทุกเดือนเลยที่เหลือคือจะเรียนทั้งนั้นเรียนเต็มๆเลยเรียนเต็มๆเลย แล้วก็เอ่อเวลาที่ครูประชุมหรืออบรมอะไรเนี่ยก็จะเลือก ช่วงในเจ็ดวันที่เขาหยุดนะทุกคน ก็เลยเสาร์อาทิตย์ก็ได้มาเหมือนกันนะหยุดแค่เดือนหนึ่งเจ็ดวันติดต่อกันเลย ต้นเดือน คือหนึ่งถึงเจ็ดเนี่ยเขาจะหยุดที่เหลือเขาจะเรียนจนทั้งเดือนเลยนะที่เหลือ ก็เป็นความรู้ใหม่ๆนะอ่ามันจะมี ตรงหนึ่งที่ที่ที่ ครูเขาบอกก็คือปหนึ่งปสองปสามเนี่ย ก็คือจะเรียนร่วมกันเรียนร่วมกันหนึ่งสองสามเรียนร่วมกันนะคะแล้วก็สี่ห้าหกก็เรียนรวมกันนะคะทุกคน เอ่อโหมันก็ก็ยังว่าคือมันมันไกลมากมันไกลความหนาวเย็นเนี่ยก็คืออาจจะเหมือนเหมือนกับบ้านเรานี่แหละ เท่าที่ป้าไปนะครั้งครั้งที่เราไปแต่ว่ามันก็ต่างตรงที่ความห่างไกลเมืองของเขาเนี่ยมันไกลมากแล้วเส้นทางที่ไปเนี่ยโอ้โหทุกคน โอ้นะ มันเป็นทางเส้นเล็กๆความกว้างเนี่ยบางจุดก็สี่เมตร บางจุดก็สี่เมตรบางจุดก็ก็คือเล็กเลยทุกคนคือรถคันเดียวสวนต้องบีบแตรบอกให้รู้ว่าคันนี้กำลังจะไปนะอะไรประมาณเนี้ยตรงที่มันตรงที่มันแบบว่าน่ากลัวหน่อยอะไรเขาจะบีบแตรบอกว่ากำลังมีรถไปนะถ้าสวนมาก็ให้ชะลอหรือไม่ก็ก็อยู่ในจุดที่สามารถให้อยู่ในจุดที่ที่รถสามารถสวนกันได้ที่ในคลิปเราบีบแตรกันตลอดนะ ก็เป็น ความรู้สึกที่ หลากหลายเหมือนกันนะเพราะว่าเราไปครั้งแรกเราก็ไม่เคยไปเหมือนกันเราคิดว่าเราลำบากเนี่ยมันก็มีจุดอื่นที่เขาลำบากเหมือนกันแต่ว่ามันก็ เอ่อถ้าถามเขาว่าเขามีความสุขเขามีความสุขกับเขาเรียกว่าชีวิตชีวิตของความเขาเคยชินแบบนั้นนะเคยชินแบบนั้นเขาก็อยู่กันได้อยู่กันได้เพราะเป็นความเคยชินตามท้องที่ตามท้องถิ่นนะคะทุกคนแต่เราไปเนี่ยเราเราเพิ่งไปครั้งแรกเราก็โอ้โหตื่นตาตื่นใจเหมือนกันแล้วก็ ความรู้สึกคือ คือเราอะอย่างเช่นเราเนาะ เราก็คือเข้าเมืองได้บ่อยๆแต่เขาแบบ ต้องมีจำเป็นจริงๆถึงถึงได้เดินทางและมันไกลมากสิบเป็นเขาบอกว่าเส้นทางสิบกิโลป้ายังไม่อยากจะเชื่อเลยว่าสิบกิโลคือมัน มันโอ้ทรหดสมบุกสมบันมากเพราะว่าสิบยี่สิบสามสิบนั่นแหละในความรู้สึกป้านะทุกคน อ๋อแต่ว่ามีความสุขค่ะแล้วก็เราได้ ทำความรู้จักนะแล้วก็ได้ให้ ให้ขนมบ้างให้ทุนบ้างให้ผ้าห่มบ้างให้ความอบอุ่นบ้างแล้วก็ให้รอยยิ้มซึ่งกันและกันนะมันเป็นเรื่องที่เราอยากจะบอกว่ามันมีความสุขแล้วก็อิ่มอกอิ่มใจกันมากนะในวันที่ไปส่วนจุดที่สองนี่ก็มีลุ้นตรงที่เบามืดแหละเบามืด ขึ้นเนินขึ้นเนินทีนี้มันมีรถคันใหญ่สวนมาพี่นิวัฒน์ก็เออผ่านไปก่อนทีนี้ตอนขึ้นไปเนี่ยมันเราขึ้นไปแบบตามหลังกันติดๆไง เออถ้ารถพี่นิวัฒน์ก็จะเป็นแบบออโต้หน่อยก็จะขึ้นไปได้รถเบามืดกับแอดชิดเนี่ยจะต้องเป็นเป็นเกียร์ที่ต้องแบบเข้าเกียร์เข้าคลัตช์อะไรเงี้ยถ้ามันเบรกปึ๊กแล้วมันจะแบบมันไปไม่ได้เลยทุกคนก็เป็นจังหวะที่ตอนนั้นคนหัวลุกเลยเพราะว่าคือในคลิปเนี่ยมันอาจจะแบบเหมือนเหมือนไม่ชันใช่ไหมในคลิปเนี่ยเหมือนธรรมดามากนะเหมือนเป็นเนินขึ้นไปแต่ในตรงพื้นที่จริงเนี่ยทุกคนมันอยู่อย่างนี้เลย มันชันอย่างนี้แล้วรถรถเนี่ยรถเบามืดรถแอดชิดแล้วก็รถลุงอยู่ข้างหลังคือมันชันอย่างนี้เลยนะทุกคนทางเนินที่ที่มันติดน่ะนะเสือต้องวิ่งเอาก้อนหินเนี่ยมามาใส่ล้อเอาไว้ โอ้ คือใจป้าก็บอกลุงลุงลงได้ไหมป้าลงก่อนไหมหรืออะไร <laughs> คันข้างหลังเราลงก่อนไหมเพราะว่าเราคิดว่า มันจะถอยจะไหลลงมาคือเอาง่ายๆเลยบ่ามือก็ต้องแบบ โอ้หน้าคงซีดแหละนะ ใจแป้วๆแล้วนะทุกคนเมื่อ ก็คือร่วมด้วยช่วยกันแล้วก็ผ่านมาด้วยดีนะผ่านมาด้วยดี จนไปถึงแจกเอ่อผ้าห่มจุดที่สองนะคะก็ท่านนายกก็ เอ่อพาเราไป ด้วยตัวเองนะเส้นทางก็อาจจะไม่ไม่ทุลักทุเลเหมือนกับ เอ่อตอนเช้านะ ก็เป็นจุดสุดท้ายของตำบลที่ท่านนายกดูแล ตรงนั้น ถ้าลึกเข้าไปก็จะเป็นตำบลที่เราไปตอนเช้าทุกคน มันคนละตำบลนะคนตำบล ก็แจกเสร็จเรียบร้อยอืมก็มีวัยรุ่นนะเด็กๆวัยรุ่นที่เอ่อ เขาเรียกว่าอาจจะแบบ ดูโซเชียลบ่อยดูอะไรบ่อยก็เออบอกลุงพลลุงพลก็ถ่ายรูปไปอะไรไปนะทุกคนก็ เออเหมือนกับว่าบางส่วนก็อาจจะไม่รู้จักแต่บางส่วนก็คือคนที่เขาได้ไปเรียนข้างนอกได้ไปข้างนอกบ่อยๆหรือไม่ก็คือเขาจะมีเน็ตอยู่นะบ้านที่สองเนี่ยจุดที่สองเนี่ยเน็ตเขาจะมีถ้าบ้านใครติด ไวไฟ เนี่ยก็จะมีเน็ตนะเขาจะมีเน็ตแต่ถ้าไม่ติดก็คือมันจะไม่มีมันจะไม่มีไม่มีสัญญาณเลยไปไประหว่างทางเนี่ยถ้าเข้าตรงเส้นดอยแล้วเนี่ยทุกคนคือสัญญาณจะตัดเลยไม่มีโทรหากันไม่ได้ไลน์หากันไม่ได้นะ ก็ในการเดินทางก็เป็นความ เอ่อ ทั้งอิ่มอกอิ่มใจแล้วก็ได้เห็นหลายๆอย่างเป็นประสบการณ์เป็นประสบการณ์ก็เป็นความสุขกันนะคะทุกคน เรา เรียกเรียกว่าอะไร เราได้รับแล้วก็ได้ให้นะผู้ให้ผู้รับนะซึ่งกันและกันนะมันหมุนวนอยู่มันโซ่ห่วงโซ่อาหารนะทุกคนก็เป็นความสุขกันไปวันนี้ก็ จะไปมอบผ้าห่มนะมอบผ้าห่มแถวใกล้ๆบ้านเราก็คือทั้งหมดหกหมู่บ้านแต่ว่าหมู่ห้าหมู่หกเนี่ยน่าจะติดตรวจเขาเรียกว่าตรวจฉี่ทุกคนตรวจฉี่คนในหมู่บ้านนะก็เลยไม่พร้อมก็เลยจะไปอีกสี่หมู่บ้านหมู่ห้าหมู่หกเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยแจกทีหลัง ก็ จะเป็น หมู่ ทางบ้านสรศรีนะไปทางนี้นะคะสี่หมู่บ้านนะวันนี้ก็จะแจกสี่หมู่บ้าน ไปก่อนนะคะ ก็เห็นว่าบ้านสรศรีจะเลี้ยงข้าวด้วยว่างั้นนะเห็นพี่นิวัฒน์บอก ก็ให้ทุกคนเตรียมผ้าห่มขึ้น ขึ้นรถก็มันเก้าโมงนะเก้าโมงเก้าโมงนิดๆเพราะลุงอ่ะลุงก็ต้องไปตรวจฉี่เพราะว่า ลุงเป็นเจ้าของบ้านเลขที่นี้นะเขาเอาตามบ้านเลขที่ก็ต้องไปตรวจที่รพสตนะคะให้เรียบร้อยก่อนออกไปเดินออกเดินทางไปแจกผ้าห่มนะอาจจะช้าบ้างหรือว่านี่มัน ก็ต้องดูก่อนว่า เอ่อ ไปตรวจฉี่ตอนไหนทั้งวันได้ไหมหรืออะไรได้ไหมนะทุกคน อืมพอลุงไปส่งเด็กๆเสร็จปั๊บกลับมาก็เกือบเก้าโมงแล้วเกือบเก้าโมงเมื่อวานว่าจะไปย้อมผมยังไม่ได้ย้อม <laughs> เพราะว่าให้รีบมารับลูกก่อนนะเพราะว่าเปรี้ยวไปรับอมไอไปรับพี่น้ำมนต์แล้วก็นาเดียแล้วก็หมิวนะตอนบ่ายสามบ่ายสี่พออมมาค่ำเมื่อคืนอมลุงก็รอพี่โอม มาแล้วก็เอ่อ ให้ย่าอาชิให้ย่าอาชิแล้วก็คนที่เขาไม่ได้ไปแจกผ้าห่มด้วยเนี่ยไปเอ่อเอาปลาร้านะที่พี่อ้อยฝากมาให้ย่าพาได้ทำได้หมักแล้วก็มีปลามีอะไรของฝากไป เอ่อก็ก็ฝากมาอยู่ก็ไอ้นะเห็น อะไรนะขาแว่นตาย่าพาว่าจะพาไปเปลี่ยนตั้งหลายครั้งแล้วนะจับพัดจับผูจับพัดจับผูขาขาแว่นตาย่าเนี่ยแกเอายางหนังยางมัดแล้ว ตั้งนานแล้วแหละว่าจะพาไปก็ไม่ได้พาไป ทุกคน ก็หลายๆอย่างนะเดี๋ยวเขาหาเวลาหาเวลาเข้าไปก็แล้วกัน <laughs> กับย่าพาเดี๋ยวก็ให้ย่าพาหมักปลาร้ากัน เพราะว่าอีกถังหนึ่งที่เอามาจากพี่อ้อยเนี่ยคือไม่ได้หมักก็ต้องขอบคุณพี่อ้อยมากนะมีทั้งปลาแล้วก็ปลาร้าด้วยขอบคุณ เอฟ ซี ที่สั่งซื้อปลากับพี่อ้อยนะให้กับ ยูทูบเบอร์แล้วก็ คนที่ไปเดินทางไปแจกผ้าห่มมามาฝากญาติๆมาฝาก แม่ๆนะคะทุกคนปู่ย่าตายาย ก็เป็นความสุขหลากหลาย ขอบคุณ ขอบคุณที่พักนะขอบคุณที่พักเอ่อเท่าที่ป้าทราบรายชื่อนะเพราะบางคนก็ อยู่กับผ่านอิสระมาผ่านพี่วัดมาก็ไม่ทราบแต่ที่ทราบก็คือคุณ น้อยลีนะขอบคุณคุณน้อยลีสำหรับที่พักนะคะแล้วก็แม่อัมพรนะแม่อัมพรแล้วก็คุณเหนียวนึ่งนะคะที่ทราบหลักๆที่ทราบนะสำหรับ การเดินทางในครั้งนี้นะเป็นที่พักอาหารให้กับเรา แล้วก็ ขอบคุณทุกคนมากๆนะคะที่ ให้กำลังใจในการ เดินทางครั้งนี้นะยูทูบเบอร์ด้วยก็ร่วมด้วยช่วยกันไปนะคะ เราคิดว่าถ้ามีโอกาสได้ไปครั้งหน้านะเราคงต้องพกเต็นท์ไปทุกคน <laughs> เราจะได้ประหยัดค่าโรงแรมค่าที่พักค่ารีสอร์ทนะทุกคน <laughs> เออแบบสมบุกสมบันหน่อยเอาเต็นท์นอนกันกางเต็นท์นอนกันนะทุกคนจะได้ประหยัดเสียแค่ค่ากางเต็นท์กันไปก็ว่าว่าไปทุกคนก็เป็นแนวทางในอนาคตไป กลับมาจากตรงนี้ก็แจกผ้าห่มที่ละแวกใกล้ๆบ้านแล้วก็เอ่อน่าจะ ลุยทำห้องน้ำเลยนะทำห้องน้ำเลยเพราะว่า ทุกอย่างก็คือเรียบร้อยเรียบร้อยแล้วนะคะก็เตรียมสร้างได้เลยห้องน้ำก็หลายจุดที่ต้องมาพัฒนาที่ลานปู่อีกเหมือนเดิมนะคะทุกคนกลับมาที่นาก็ยังอากาศเย็น ก็ มีความสุขนะ เก็บคลิปหลายๆคลิปไว้เป็นที่ระลึกบ้างบางทีก็เมารถบ้างไม่ได้ลงคลิปบ้างบางทีลงไว้ก็มาเปิดลืมเปิดมาเปิดที่หลังบ้างหลากหลายทุกคน <laughs> หลากหลายมากก็ขอบคุณทุกคนที่เป็นกำลังใจให้นะคะขอบคุณทุกแม่ๆทุกท่านนะคะที่อำนวยความสะดวกสนับสนุนนะเป็นที่พักเป็นอาหารแล้วก็ ค่าน้ำมันค่าอะไรไปเยอะแยะมากมายแล้วก็ร่วม ร่วมนำผ้าห่ม ไปเขาเรียกว่าอะไรร่วมให้เราร่วมซื้อผ้าห่มกันให้เราเป็นสะพานบุญไปแจกกับ ชาวดอย ที่ผ่านมานะคะทุกคนขอบคุณมากๆค่ะ ไม่มี ไม่จะพูดอะไรแต่รู้ว่ามีความทุกคนก็มีความสุขป้าเห็นคอมเมนต์ทุกคนก็มีความสุขแล้วก็เราก็มีความสุขอาจจะมีความท้าทายบ้างกลัวบ้างอะไรบ้างแต่ว่าก็ทุกคนก็มีความสุขแล้วก็เดินทางกลับมาที่ลานปู่ประจิตด้วยเอ่อ เขาเรียกว่าอะไรเดินทางด้วยการด้วยความสวัสดิภาพนะคะทุกคนกลับมาถึงนาโดยปลอดภัยนะทั้งไปทั้งกลับเลยทุกคนก็ พักกันยาวเมื่อวานนี้เงียบกริบกันใช่ไหมสำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากทุกคนขอบคุณมากๆนะคะขอบคุณสำหรับทุกสิ่งทุกอย่างนะคะทุกคน ก็เดินหน้ากันต่อไปค่ะถ้าเรามีโอกาสมีจังหวะเราคงได้ไปอีกได้ทงได้ทำกิจกรรมนอกพื้นที่แบบนี้อีกสำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากนะคะสวัสดีค่ะ